หลายๆคนนะครับอาจจะเคยทำน้ำนะครับรดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปที่หน้าก้อนนะครับ หรือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เกิดความกังวลว่าถ้าน้ำเข้าไปหน้าก้อนแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะคุยให้ฟังครับวิธีแก้ไขนะครับ แล้วก็ปัญหาสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราเผลอรดน้ำเข้าไปที่ในรูหน้าก้อนนะครับ ปกติแล้วถ้าสมมุติว่าก้อนเรานะครับ ถ้าเราทำเองหรือเราซื้อมาเนี่ยถ้าเราทำก้อนดีลองสังเกตดูนะครับ ก้อนเนี่ยพลาสติกตรงนี้มันจะแนบแน่นไปที่ หน้าตัวก้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าน้ำเนี่ยกระเด็นเข้าไปในรูนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าบ่าพลาสติกตัวนี้มันรัดอยู่ นอกเสียจากว่าบางคนถอดเอาคอพลาสติกสีดำเนี่ยออกนะครับทำให้เกิดการหลวมนะให้หลวมก็คือพลาสติกตรงนี้กับบ่าเนี่ยมันหลวมพอมันหลวมปุ๊บพอมีช่องว่างน้ำก็ซึมเข้าไป อันนี้วิธีแก้ก็คือเราต้องหาคัตเตอร์แหลมๆนะครับกรีดตรงนี้เล็กน้อยจิ้มปลายมันเข้าไปแล้วกรีดนิดนึงนะครับ แล้วก็วางนะครับ วางให้มันเอียงอย่างนี้นะครับ เพื่อที่สมมติว่าน้ำเข้าปุ๊บน้ำมันจะได้ซึมออกทางนี้ ซึมทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าน้ำมันเข้าไปโดนหน้าก้อนอย่างที่บอกไปนะครับ โดนเข้าไปในนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าน้ำไม่ขังไม่มีปัญหาใดๆ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ มันก็ยังเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมไม่มีการเน่าเสียนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนที่ผมบอกหน้าก้อนตรงนี้หลวมนะครับ น้ำเข้าไปขังมันก็จะเกิดการเน่านะครับ ของขาเห็ดที่มีอยู่นะครับ หรือตัวขี้เลื่อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแนวเอียงนะเพื่อให้น้ำมันไหลออกมาหรือเจาะตรงปลายตรงนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันออกมานั่นเองนะครับ นี่ก็คือวิธีแก้ปัญหานะครับ น้ำเข้าหน้าก้อน ถ้าก้อนของคุณสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยสมมติว่าก้อนเก่าแล้วแต่พลาสติกเนี่ยแนบไปกับตัวหดไปกับตัวขี้เลื่อยนะครับ รับประกันได้ว่าจนตลอดอายุของก้อนนะครับ น้ำก็จะไม่เข้าก้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเน้นทำก้อนให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก้อนจะไม่เสียครับ จะไม่มีอาการเสียจากน้ำเข้าหน้าก้อนนะครับ ฝากไว้ครับ